สวัสดีครับผม วันนี้ เข้าแปลงทุเรียนมาดูหลังจากที่ ฝนตก ไปหลายวันครับนี่ครับรอยน้ำ ที่มันไหลผ่าน แปลงทุเรียนมา สภาพ ก็ประมาณนี้ นี่คือคูน้ำที่ขุดให้น้ำมันไหลไปทางนู้นนะ แต่ขุดไม่ทันแล้วครับ ดู สภาพต้นครับ ตั้งแต่ยอดลงมา ใบเหลืองหมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราลองมา รักษากันดูครับ
ใครมีความรู้อะไรแนะนำได้เลยด้วยเผื่อมีคนที่ยังไม่รู้
นี่ครับ ถ้าใครมีความรู้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่า วิธีของผมมันใช้ได้หรือเปล่าครับแต่ก็ลองดูก่อนครับ ผมไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาแล้วเขาบอกให้ ใช้ยาเมทาแล็กซินครับ ผสมน้ำ ราดโคนไว้ก่อนครับขั้นตอนแรกครับเพื่อยับยั้ง เชื้อราไฟทอปธอราที่มันจะทำลาย ต้น ไปมากกว่านี้ครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่า มันจะรอดหรือเปล่าครับคือ ตายลงมาจากยอดเลยครับ แต่ ใบข้างล่าง ก็ยังถือว่าใช้ได้ครับ เขาบอกว่าห้ามเข้าไปเหยียบย่ำ ในบริเวณทรงพุ่มมากนักนะเดี๋ยวเราเข้าไป ตอน โรยเอายาไปเททีเดียวครับ ดูครับสภาพ น้ำยังไม่หมดเลยครับ มันเป็นทาง ทางผ่านของน้ำนะ แต่มันปกติทุกปีมันก็ไม่เป็นอะไรมากนะแต่ปีนี้ คือมันสามวันสี่วันติดเลยครับ สภาพก็เลย เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ต้นนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ก็เริ่มเหลือง นี่ครับตาดอกกำลังจะออก เจอ น้ำเข้าไป แห้งเลยครับ น่า จะไม่รอดนะร่วงมาแล้ว เดี๋ยวเรารักษาต้นกันครับ เรื่องดอกค่อยว่ากันครับ เอาต้นไว้ก่อนดีกว่าครับ ดูครับ ยอดเพสลาด ถ้าไม่ตาย ก็ถือว่าโชคดีนะครับ โอเคครับ ส่วนผสมของยาที่ผมจะใช้ราดโคนก็ เมทาเล็กซินหนึ่งลิตรครับ ไอ้น้ำหนึ่งลิตรครับยา เมทาเล็กซินสองช้อนโต๊ะ ผสม <coughs> นี่ครับ ผสมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปราด ราดโคนกันครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ต้นนี้ก่อนแล้วกันนะ อันดับแรกแล้วก็ ลืมมาจอบมาครับโอ้รากนี่ฮะ นี่คือ รากฝอยฮะเห็นไหม มัน ตายหมดแล้วครับ นี่ครับ ราก ตายหมดแล้วครับ แล้วก็ขุดโคนนิดนึงฮะ คือราก เน่าแล้วครับ นี่ครับผมก่อนที่เราจะใช้ ยาเมทานิราชนะเราก็ขุดรอบโคน ให้มันประมาณนี้ครับเพื่อที่ยามันจะไม่ไหลไปทางอื่นนะครับ ราดเลยครับ ให้มันรอบๆนะ รอบออกไปไหนได้ฮะ เพื่อให้มันซึมลงไป ในดินนะ ในรากของมัน ยับยั้ง เชื้อราครับ ก็ ทำไปทุกต้นนะ ลองดูกันครับว่า หลังจากที่เรา ราดยาไปแล้ว อาการมันจะดีขึ้นหรือเปล่า นี่ครับผม
แต่ว่ารากมันยังแดงๆอยู่ด้วย
หลังจากที่ ราด เมทาเล็กซินไปแล้ว สองวัน ต้นที่น้ำท่วมก็ใบก็เริ่มเหลืองแล้วครับ ดินมันก็เริ่ม แห้งแล้ว เราก็จะมากระตุ้นรากกันครับ ลองดูครับว่า มันจะรอดหรือเปล่า เรามาลองดูเนื้อเนื้อไม้นะครับว่า เขาตายได้ยัง เนี่ย เนื้อไม้ยังเป็นสีเขียวอยู่ยังไม่แห้งฮะ เราก็ลอง มาลองดูกันครับ สำหรับวันนี้ผมก็ จะมา ใส่ปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยฮิวมิกฟูวิกครับ เป็นปุ๋ยกระตุ้นรากครับ แล้วก็ เป็นน้ำ แบบน้ำแบบผง ผสมราดโคนครับ นี่ครับผสมเสร็จแล้ว เดี๋ยว เรามาราดโคนนะครับ และอันดับแรกเดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ต้นละสักประมาณ ครึ่งกิโลถึง เจ็ดแปด ขีดเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยกันนะครับ
โอ้มันตัวขาว
นี่ครับผมก็หว่านปุ๋ยไปก่อนนะ พอหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้ น้ำที่ผสมกับ ฮิวมิกครับ ประมาณสักสองบัวรดน้ำเนี่ยนี่มันบัวเล็ก เราน่าจะใช้สักสองถังเดี๋ยวตักถังนี้ตวง โอเคครับเดี๋ยว ตัก น้ำแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปราดโคนกันครับ นี่ครับผมหลังจากที่ <coughs> ตักน้ำมาแล้ว แล้วก็มา ลดกันเลยครับ ราดไปครับ รอบ ต้นที่อาการหนักก็ ราดให้เยอะหน่อยฮะ นี่ครับ ก็ ทำอย่างนี้ไป ทุกต้นนะ ของผมนี่มีประมาณ อยู่เกือบสิบต้นครับ มีฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ฝั่งโน้นอีกสามสี่ต้นครับ ก็รวมๆแล้วก็ร่วมเกือบสิบต้น แล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยมาดูครับว่ามันจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวผมก็ จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับ โอเคครับ ทำไปเรื่อยๆครับทุกต้นครับ